อันนี้ดักแด้เพื่อนเอามาคั่วดักแด้ เหยาะเกลือสักเล็กน้อยเราไม่ต้องทำเค็มนะคะ เหยาะเกลือเล็กน้อยหรือว่าผงปรุงรสสักนิดหน่อย ใส่แบบ เราไม่ต้องเค็มดักแด้ค่ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อยนะคะหรือว่าจะไป เคี้ยวเล่นๆเพลินๆมันๆคั่วดักแด้ค่ะ คั่วให้แห้ง แห้งพอประมาณ แห้งพอประมาณนะคะ แล้วก็ชิมรสตามชอบเลย เน้นอย่าเค็มไม่ต้องเค็ม ถ้าเค็มแล้วไม่ได้นะคะดักแด้ ต้องเอาให้พอดีพอดีไม่เค็มจะเน้นไปทางจืดๆ แล้วก็ชิมดู อืม อร่อย รสชาติใช้ได้ พอนัวนัว